ผม วันนี้ละเป็นวันมงคลแขกเหลือมากล้นมากันทุกภาค
อ้าว เรื่องที่แล้วมันก็ร้องนะ
ไอ้
เจ้า
คนละที่
รถน้ำสั่งที่ไรร้องเพลงนี้ทุกทีเลย
คนละที่คนละที่
อ๋อ
วันนี้ละเป็นวันมงคลและแขกเหลือมากล้นละมากันทุกภาค
เฮ้
เจ้า
เพราะเป็นละพิธีแต่งงานผู้คนโจทย์ขานพูดกันอึงเอ็ด
เฮ้เฮ้
ตะเบิ้มละเขาเป็นเจ้าภาพกิน
เจ้า
เฮ้
กันเต็มคาบละลาบหมูลาบเป็ด
เจ้า
เฮ้
เจ้าเบ่าละอายุสิบเก้าส่วนเจ้าสาวละโอ้พังงาดพังงาด
เจ้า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 
พังงาด
แน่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 
บอกสิบเก้าพังงาด
แน่แน่ พูดผิดเปล่าละพูดผิดเปล่าอายุอ่ะ
สิบเก้า
อ๋อสิบเก้าเหรอ
เจ้าเบ่าละอายุสิบเก้า
เฮ้
ส่วนเจ้าสาวละอายุสิบเจ็ด
เฮ้
เดี๋ยวต้องส่งตัวเข้าหอคืนนี้ละหนอต้องเหนื่อยต้องเหน็ดเจ้าเจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงว้าวเจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงคืนนี้ยันแจ้งละไม่สี่ก็เจ็ด
โอ้โห
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวว้าวหน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าต้องให้เจ้าบ่าวเขา
เจ้าบ่าวเขาทำอะไร
เจ้าบ่าวเขานอนข้างบน
แล้วเจ้าสาวล่ะ
นอนข้างล่าง อ่ะไปองค์หญิงเดี๋ยวก็ฉันไปทำเดี๋ยวก็ฉันไปทำแผนให้ดู
เฮ้ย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  หอยสวยจังเดี๋ยวขโมยกูนะอันนี้
ฮะ
เอากลับไปใช้ลงรถที่ลงหอยสวย
เหรอ
เอาเทพบัญชาเห็นหอยสวยแล้ว
เดี๋ยวขโมยไปเลย
โอเคโอเค
เทพบัญชาจะขโมยหอยซะแล้ว
แสดงว่าเคยเห็นหอยรุ่นรุ่น
มึงว่าคณะเทพบัญชาไม่มีหอยรุ่น
หอยเยอะอารมณ์นี้อีก
เอ้ยไอ้ตลกตัวนี้เคยเห็นอยู่โรงชัยยานี่หว่า
เดี๋ยวพูดเขา
โดนเขาไล่แหมา
งานยังกับโอลิมปิก
มีมีทุกวัน
สี่ปีมีงานครั้ง หายสามแสนสี่แสน
เนี่ยพอมึงออกเขามามึงก็ว่าเขา
กูนอนหมอนแตกไปสามใบแล้ว เดี๋ยวไปร้องเพลงที่นู้นเดี๋ยวไปรายการที่นี่
อยู่ อยู่กับเขาพอออกมามึงก็ว่าเดี๋ยวพอมึงออกจากคณะดวงเก้าอ่ะ
จะไป ใคร
ถ้าตออกจากนี่จะว่าไหม
โธ่ตะเบิ้มเนี่ยใจฟ้างอย่างกับทะเล
กว้างเหรอ
เค็ม ปีใหม่เดี๋ยวขออีกสองร้อยนะ
ก่อนเค
อย่าไปทักเดี๋ยวเป็นของขึ้นค่าตัว
ย รั กดังดวงใจ
เฮ้ยใครเปิด
พอ
เอาหอยไปให้เขา
รู้ เธอมาเปลี่ยนแปลงไป
เดี๋ยวสิยังไม่เห็นใครมาเลย
ดังใจจะขาดเรา เรา
เสียงคุณไหมลูก
ยังไม่กลับบ้านเหมือนกัน
ฉันลื
เฮ้ยไม่ใช่
มฉันลง ไม่มาทองเหมือนดังแต่ก่อน
มนต์รักดาวดี
แฝงไว้ด้วย รักตลอด แน่นอนหัวใจ ไม่มี
เสียงคุณคุณนะท่านพ่อ
หลอก ฉัน รักเพียงลมลม ความรักเรามันดังยาคม ไม่รื่นชื่นชม หรือดี
และแล้วหนังก็แพ้เรา
เธอแก่
เงียบไปแล้ว
หัวใจ ไปให้กับหลายสตรี รักที่เคยว่า ดี เดี๋ยวนี้เป็นยาคม ไป วังเวงเววา รักเธอเท่าฟ้า แต่เธอกลับมา ทำลาย เสียแรงรักคุณ เธอทูลไว้เหนือดวงใจ ไม่น่าจะมาเปลี่ยนไป เสียดายที่รักกันมา จากกัน แล้วไกล แสนไกล ถ้า ไม่ได้ รักดังจริงใจ อย่างฉัน เคยปรารถนา รักเคยหวานชื่น เดี๋ยวนี้ คงคืน เป็นยา หากแม้ มี ชาติหน้า ขออย่า พบคนหลาย ใจ
เหลือคนเดียวพี่ครับพระองค์
ท่านนะคนเดียวใช่ไหม
คุณคุณนะเนี่ยงานแต่งงานของสเลมาน กับองค์หญิงอาเทพยา บุคคลที่เข้ามาร่วมพิธี นั่นคือดาวดี
ฉันยืน ตัวชา แทบช็อก พูดไม่ออกสุดใจ ทำเก้า จิตตก ออกอาย ผู้คน เขายัง มองหมิ่น ฉันต้องยืนนิ่ง ก้มหน้า ปล่อยให้ น้ำตา ไหล ริน
ไอ้ทิศแล้วเขารอคนเดียวเนี่ย แล้วเดี๋ยวเลยเลิกส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เขารัก หรือ หลอกไม่บอกเรา ฉันงอเขา จริงค่ะ น้ำตา ต้องหยด หมดปัญญา อยากตัด ปัญหา ให้สิ้น เสียดายรัก ครั้งแรก กลับต้องมาแหลกสลาย ต้องมาเป็นเหยื่อ เพราะเชื่อผู้ชาย คิดแล้วไม่ไหว ทวิน ถ้าแผ่นดินตรงนี้ มีรอยแยก ดวงเก้า อยากแทรก แผ่นดิน
เออไหวปะเนี่ยมึงอะไหวปะเนี่ยเมาเปล่า
ไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นอะไร เป็นอะไรคะนะ
เอา
ดาวดี
เฮ้ย
ดาวดีลูกพ่อ ดาวดีดาวดีนี่ดาวดี ดาวดีรอพี่ก่อนดาวดีลูกพ่อ
เดี๋ยว โอ้ยตัวนี้ไหวเลย
ตะกองดาวดาวดี
เจ้าบ่าว
ตะกองดาวอยู่นู่นไปตามไปสัญญา มึงยังจะหายตามไปเร็ว
จะเป่าวิ่งคนแรกเลยเดี๋ยว รอด้วย
ดาวดี
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน